มันก็ต้องมีต่อท้ายหมายเหตุว่าหากว่าอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนั้นไม่สามารถที่จะดำเนินการจัดหาได้ มันก็ต้องควรที่จะจัดหาอุปกรณ์ที่สามารถทดแทนได้ ในคุณภาพที่เท่าเทียมกันนะฮะทีนี้มันก็ต้องมาคุยเรื่องของราคาเท่านั้นเองว่าคุณจะ คืนเท่าไหร่หากว่าสินค้าที่มันมีคุณภาพเทียบเท่ามีราคาที่ถูกกว่าคุณก็ต้องคืนมาแต่ถ้าหากว่ามีราคาที่มันแพงไปมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านว่าคุณจะจ่ายเพิ่มหรือจะไม่จ่ายเพิ่มก็เท่านั้นเองฮะถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเจรจาแบบฉันมิตรได้นะฮะที่มาจากทั้งสองฝ่าย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นนะฮะที่เกี่ยวข้องกับในฝั่งไทยนะโดยเฉพาะ การจัดซื้อจัดหายุทโธปกรณ์ด้านการทหารนะครับก็คิดว่า อีกไม่นานนะครับรัฐบาลเนี่ยก็คงจะต้องมีการตัดสินใจและ ในเรื่องของเดินหน้าโครงการต่างๆที่มาจากเหล่าทัพนะครับตั้งแต่กองทัพอากาศ กองทัพเรือและกองทัพบก แล้วผมก็คิดว่าท่านภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยผมดูจากท่าทางของท่านนะก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรหรอก เหมือนกับที่ใครหลายคนเนี่ยก็มีการเข้าไปโจมตี บางคนเนี่ยก็บอกว่าท่านภูมิธรรมเนี่ยขายชาติซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนขายชาตินะครับเราดูจากในตาท่านเวลาที่เขาออกสัมภาษณ์กับสื่อเนี่ย เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าการใช้คำพูดของท่านภูมิธรรมเนี่ยบางทีใช้คำพูดที่มันไม่ตรงจุดนะยกตัวอย่างว่าคำว่าถอยถ้าในทางทหารเราหมายถึงว่าเหมือนเป็นการยอมแพ้ครับทีนี้หากจะพูดให้มันดูดีเนี่ยก็บอกว่าหลังจากที่มีการพูดคุยกันแล้วเราก็เลยตกลงกันว่าต้องไปทำตาม MOU 43 ฝ่ายเราเนี่ยก็ยังคงอยู่ณที่ตั้งฝ่ายกัมพูชาก็ต้องกลับไปยังที่ตั้งของตนเองนะถ้าหากว่าในวันนั้นเนี่ยนะท่านภูมิธรรมพูดแบบนี้มันก็คงไม่ได้กลายเป็นประเด็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วครับในใจของท่านภูมิธรรมเองเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีการเข้าไปอ่อนข้อให้แก่ทหารกัมพูชาเพียงแต่ว่าการใช้คำพูดของท่านเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมกับในช่วงเวลานั้นแต่ผมก็สามารถมาจับล็อกได้ว่าในช่วงที่มีปัญหานะในเขตอำเภอน้ำยืนเนี่ยท่านภูมิธรรมก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าถ้าหากว่าพื้นที่จุดไหนที่มีทหารกัมพูชาเนี่ยมันไม่ยอมถอน ฝ่ายเราก็ไม่ควรจะถอนครับก็ควรจะต้องมีการตรึงกำลังทหารไว้ณที่จุดตรงนั้นฮะก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนนะของความคิดว่าในความเป็นจริงแล้วครับท่านภูมิธรรมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรนะเหมือนที่ใครหลายคนนั้นก็มีการเข้าไปโจมตีนะ และผมก็คิดว่ามาในงวดนี้ครับในแง่ของการพัฒนากองทัพเนี่ยนะครับท่านภูมิธรรมเนี่ยก็เป็นเจ้ากระทรวงและ กระทรวงกลาโหมในสมัยท่านเนี่ยก็ควรจะสร้างประวัติศาสตร์ให้แก่ตัวของท่านเอง ในสมัยที่ท่านมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นท่านได้มีการอนุมัติโครงการเครื่องบินขับไล่กริปเพน EF เป็นฝูงแรกให้แก่ทอ.
ได้มีการอนุมัติโครงการเรือฟริเกตสมรรถนะสูงให้แก่ทรหรือแม้แต่โครงการดันเรือดำน้ำ S26T ต่อไปนะท่ามกลางอุปสรรคขัดขวางในแง่วงของการเมือง กองทัพอากาศเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะได้สูงนะครับในแง่ของเครื่องบินกริปเพน EF ก็คิดว่าไม่น่าจะหลุดโผครับยังไงก็คงต้องเดินหน้าต่อไปได้ไม่น่าจะมีการนำเครื่องบินแบบ F-16 นะครับเข้ามาเสียบและ เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับอย่างท่านภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยก็เคยมีการมากล่าวกับในฝั่งของอเมริกาว่า F-16 ของอเมริกาเนี่ยคงไม่น่าจะเหมาะสมและสำหรับในฝั่งไทยนะครับแล้วก็ทอเนี่ยก็ทำการบ้านนะครับมาโดยตลอดแล้วก็คิดว่าไม่ผิดโผฮะกริปเพนเนี่ยคงต้องเดินหน้าอย่างแน่นอนก็เลยมีการประเมินว่า ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับหรือไม่ก็กรกฎาเนี่ยก็น่าจะมีการเข้ามาลงนามเซ็นสัญญาและที่มาจากทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นกองทัพอากาศเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าเป็นห่วงนะฮะ แต่สิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดก็คือทางด้านของกองทัพเรือฮะ กองทัพเรือเนี่ยได้มีการชงเรื่องครับก็คือการจัดซื้อเรือฟริเกต2ลำนะครับแต่ว่าที่เรารับทราบมาเนี่ยอาจจะเหลือเพียงแค่1ลำเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่างบประมาณที่ได้มาเนี่ย มันก็เหมือนแบบจำกัดจำเขียนะครับไม่ค่อยที่จะเพียงพอมากนักแต่เราก็ยังไม่ทราบว่า งบประมาณที่มีการเข้ามาจัดซื้อเรือฟริเกตนั้นจะเป็นของค่ายไหนนะยกตัวอย่างว่าอาจจะมีการต่อ ในรูปแบบเรือรบแบบเดิมๆก็คือเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะครับในลำที่2อาจจะมีหมายเลขว่า472โดยตามหลักของการต่อเรือรบแล้วมันควรจะเป็นการต่อคู่ครับที่มีรูปร่างชั้นเรือที่มีลักษณะเหมือนกันนะเหมือนกับเรือหลวงนเรศวรกับเรือหลวงตากสินนะครับซึ่งชั้นเรือเนี่ยก็เหมือนกัน เวลาการใช้งานเนี่ยนะครับบางทีเรือหลวงนเรศวรออกเรือครับออกสู่ทะเลในขณะที่เรือหลวงตากสินก็อยู่ในท่าก็จะเป็นการสลับกันเข้าแล้วก็สลับกันออก กรณีเรือฟริเกตลำใหม่เนี่ยก็เหมือนกันนะครับเราก็ได้รับงบมาในงบประมาณจำนวนหนึ่งนะครับก็ถือว่าน่าจะโดนหั่นครึ่งหนึ่งที่ทรเนี่ยเขาขอไป ผมก็เลยกล่าวว่ามันก็เป็นงบประมาณที่จำกัดจำเขียนะ ก็ไม่รู้ว่าทรเนี่ย จะเอาเรือแบบไหนผมก็เลยมีการประเมินว่าเอาหนึ่งละยังไงก็อาจจะเป็นเรือหลวงภูมิพลก็ได้แต่ว่าราคาของมันเนี่ยนะครับที่เราเคยต่อเนี่ยปัจจุบันนี้ก็คงไม่ได้แล้วแล้วถ้าหากว่าเราจะมาต่อเรือหลวงภูมิพลลำที่2ระบบอาวุธหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับหากว่างบประมาณมันไม่พอ ก็น่าจะมีการจัดซื้อในเฟสที่ 2 หรือไม่ฮะนี่ก็เป็นการตั้งคำถาม หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ก็จะต้องหาแบบเรือใหม่ขึ้นมาครับเป็นแบบเรือที่ ไม่ได้เหมือนกับ เรือรบที่เราเคยต่อมาก่อน แต่มันก็จะเป็นแบบเรือที่บอกว่าจะต้องเป็นเรือที่มีสมรรถนะสูง เหตุผลหลักนะฮะก็คือว่าเราเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีงบประมาณในการต่อเรือมากนักรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการหั่นงบแบบจำกัดจำเขี่ยทรเนี่ยอาจจะต้องมีความจำเป็นนะครับต้องไปหาเรือที่มันมีงบประมาณที่ดูแล้วว่าคุ้มหน่อยราคาย่อมเยาครับแต่ว่ามีประสิทธิภาพสูง ผมก็เลยมีการประมาณในช้อยที่2ว่า อาจจะเป็นเรือรบที่ต่อมาจากจีนก็ได้ครับแต่ก็เป็นเรือฟริเกตที่มีระบบอาวุธแบบครบครันนะครับยกตัวอย่างว่าอาจจะมีการติดตั้งแท่นปล่อยในแนวดิ่งนะครับมากกว่า16เซลล์อย่างเรือหลวงภูมิพลเนี่ยนะครับก็จะมีการติดตั้งแท่นปล่อยในแนวดิ่งที่เราเรียกว่า VLS เนี่ยประมาณ8เซลล์แต่ว่าถ้าเป็นของจีนเนี่ยจะต้องเพิ่มมากขึ้นนะครับ2เท่าหรือว่า3เท่าตัวหรืออาจจะ4เท่าตัวตรงนี้เราก็ยังไม่ทราบเรื่องของแบบที่มันชัดเจนเพียงแต่ว่าสื่อเนี่ยต้องการจะคาดเดาถึงสถานการณ์แบบนั้น <laughs> ก็เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยก็มีโอกาสนะครับไปพบกับ ผู้บัญชาการทหารเรือในฝั่งจีน ซึ่งเราเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสื่อก็ต้องมีการวิเคราะห์สถานการณ์หรือว่าลมเนี่ยนะครับมันจะพัดพาไปยังทิศทางไหนนะครับตรงนี้ต้องบอกว่ามันก็เป็นการคาดเดานะ เพราะว่างบประมาณที่ได้มาเนี่ยผมมองว่าสามารถที่จะต่อเรือฟริเกตนะฮะ ลำที่มันใหญ่ได้ แล้วก็มีระบบอาวุธอย่างครบครันนะครับ เพื่อต้องการพูดเห็นภาพนะ หากว่าแท่นปล่อยในแนวดิ่งเนี่ยถ้าเป็นเรือจีนนะมันอาจจะมีเซลล์เนี่ยจำนวนหลายเซลล์ครับอาจจะมี16เซลล์หรือแม้แต่24เซลล์จนกระทั่ง32เซลล์นะครับในแต่ละเซลล์นั้น ก็สามารถนำเรื่องของระบบอาวุธนะครับเช่น ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศมาติดตั้งก็ได้หรือแม้แต่ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบผิวน้ำมาติดตั้งก็ได้หรือแม้แต่ขีปนาวุธที่ใช้สำหรับการโจมตีภาคพื้นดินนะครับที่เราเรียกว่า Land Attack Cruise Missile หรือที่มันแสบที่สุดนะท่านผู้ชมนั่นก็คือขีปนาวุธประเภท Hypersonic ฮะที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับทล.แล้วนะฮะว่าเขาจะต้องเลือกเรือแบบไหนถ้างบประมาณพอ ก็น่าจะต่อเรือภูมิพลลำที่2ขึ้นมาก่อน มันก็จะได้เป็นคู่แต่ถ้าว่างบประมาณมันไม่พอก็คงจะต้องหาเรือใหม่ฮะผมก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นเรือจีนนี่แหละก็เนื่องมาจากว่าเราเนี่ยท่านผู้ชมมันมีงบประมาณที่น้อยครับ หากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านนะอย่างมาเลเซียสิงคโปร์หรือว่าเวียดนามเนี่ยนะครับเวลาเขาต่อเรือทีเนี่ยเขาต่อมาหลายลำนะ แต่ว่าในขณะที่ของเราเนี่ยเมื่อมีงบประมาณที่บอกว่ามันจำกัดจำเขี่ยแล้ว เราก็ต้องเน้นระบบอาวุธที่มันเฉียบขาดแล้วก็ทรงพลังนะครับในหลักการที่บอกว่ากำลังที่น้อยกว่า แต่สามารถทรงพลังนะครับมากกว่ากองกำลังที่เขามีมากกว่า หรืออาจจะมีเรือรบในรูปแบบที่ 3 ก็ได้ ที่ไม่ได้มาต่อจากทั้งเกาหลีใต้หรือแม้แต่ต่อในจีน อาจจะเป็นรูปแบบใหม่ที่มีการเข้ามาต่อในไทย แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ทราบนะว่าทรเนี่ยเขาจะเอารูปแบบไหนนะครับ ข้อที่3ครับก็คือเรื่องของเรือดำน้ำในปีนี้ก็จะไม่มีการตั้งงบผูกพันนะครับ ก็เนื่องมาจากสาเหตุว่า ความคืบหน้าโครงการเรือดำน้ำเนี่ย มันยังไม่คืบหน้า ทีนี้ฝ่ายจีนเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการมาทราบเหตุผลแล้วว่าเราเนี่ยจะเดินหน้าต่อ หรือว่าจะชะลอโครงการตรงนี้ต่อไป ซึ่งจีนเองเนี่ยเขาก็เร่งฮะเขาก็พยายามจะเร่งฝ่ายเราว่าเอ๊ะเรื่องเนี่ยมันก็นานแล้วจะดองไว้ทำไม คุณจะเอาหรือไม่เอาคุณก็ตัดสินใจขึ้นมาเลย เขาก็จะได้หาหนทางถูกครับ หากว่าเรานั้นมีการเข้าไปยกเลิกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่ฮะเรื่องของเรือดำน้ำนะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้เดินหน้าต่อครับ ซึ่งเราก็มีการวิเคราะห์นะครับไปในหลายคลิปแล้วว่า ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากเครื่องยนต์ฮะทีนี้เราจะทำอย่างไรว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันสามารถที่จะมาสร้างความเชื่อใจให้แก่ฝั่งเราได้ครับ ซึ่งเราก็มีการวิเคราะห์ไปแล้วว่า อย่างเรือดำน้ำเนี่ยนะฮะเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ มันมีถึง 4 ตัวด้วยกัน แล้วเครื่องยนต์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้สำหรับการขับเคลื่อนตัวเรือ แต่เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้สำหรับการกำเนิดกระแสไฟฟ้าเพื่อไปชาร์จแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นการทำงานของมันนะครับถือว่าเบามาก ไม่เหมือนกับเครื่องยนต์ที่ใช้สำหรับการขับเคลื่อนครับตรงนั้นเนี่ยมันหนัก จีนเองเนี่ยเขาก็มีการรับรองเครื่องยนต์นะครับภายในสถาบันทางทหารของพวกเขานะนี่ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็มีการส่งเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับไปรับรองความสากลโดยสำนักงานจัดชั้นเรือนะครับ จากอังกฤษก็คือ Royal Register เราก็เลยคิดว่า ความไว้เนื้อเชื่อใจสำหรับเครื่องยนต์ CSD 620เนี่ยนะครับก็ถือว่ามันมีความเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่งนะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าเรื่องของสัญญาเนี่ยก็คงจะต้องมีการเข้ามาคุยกันนะว่าจะมีการชดเชยอะไรกันยังไงครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยมองว่ามันสามารถที่จะมาแก้ไขปัญหาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันสามารถที่จะหาทางออกได้ครับ ไม่ใช่ว่ามันตันตลอดเวลา อย่างเรื่องของสัญญาก่อสร้างเนี่ยมันก็ต้องมีต่อท้ายหมายเหตุว่า หากว่าอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนั้นไม่สามารถที่จะดำเนินการจัดหาได้ มันก็ต้องควรที่จะจัดหาอุปกรณ์ที่สามารถทดแทนได้ ในคุณภาพที่เท่าเทียมกันนะฮะทีนี้มันก็ต้องมาคุยเรื่องของราคาเท่านั้นเองว่าคุณจะ คืนเท่าไหร่ หากว่าสินค้าที่มันมีคุณภาพเทียบเท่า มีราคาที่ถูกกว่า คุณก็ต้องคืนมา แต่ถ้าหากว่ามีราคาที่มันแพงไป มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านว่าคุณจะจ่ายเพิ่ม หรือจะไม่จ่ายเพิ่ม ก็เท่านั้นเองฮะถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเจรจาแบบฉันมิตรได้นะฮะที่มาจากทั้งสองฝ่าย